นี่นะครับสำหรับตอนนี้เราก็ทำการ เป่าทำความสะอาดนะปืนลมเป่าทำความสะอาดเปลี่ยนบูทตัวในไปแล้วนะครับแต่แกนกลางครับรู้สึกว่าจะสึกหรอนะครับเนี่ยถ้าสังเกตดูดีๆตรงนี้นะครับเนี่ยสึกหรอเลยนะครับเป็นรอย แหว่งไปเลยนะครับถึงเปลี่ยนบูทใหม่นะครับแกนกลางสึกก็ยังโยกได้คึกกักคึกกักนะครับเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวถอด อีกครั้งนะครับถอดอีกครั้งเพื่อที่จะ มาเช็ค นี่นะครับบูทตัวนี้นะครับ กับตัวนี้เราต้องหาไอ้ตัวที่หน้ามันเต็มนะครับถ้ามันสึกหรอไม่ได้นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะใส่ชุดนี้เข้าไปใหม่นะครับแทนที่นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกันก่อนนะครับเพราะว่ามันเกลอะมากครับเนี่ยเก็บเข้าถังขยะ จะใช้อันนี้นะครับปัดออกนะครับแปรง ขี้ดินขี้ฝุ่นเยอะมากนะครับเนี่ย ครับตอนนี้ก็ทำความสะอาดไปบางส่วนแล้วครับอาจจะไม่เต็ม 100% นะครับก็เป่าด้วยลมแรงครับเนี่ย มาสังเกตดูนะครับล้อติดตายนะครับเนี่ยขึ้นสนิม เพราะว่าอาจจะไม่เคย กลิ้งเคยหมุนนะครับเอาน้ำมันฉีด จระบีใส่ครับ ดูล้อจากกลมๆเป็นเหลี่ยมหมดแล้วครับเนี่ยพัดลมแต่ละรุ่นจะออกแบบแตกต่างกันไปนะครับ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ อันนี้ก็ออกแบบให้ เป็นรูปร่างทรงนี้นะครับมีล้อเลื่อนนะครับอันนี้เป็นฐานเหล็กนะครับ ล้อเลื่อนพวกนี้นะครับก็ต้องฉีดสเปรย์นะครับเนี่ย สเปรย์ฉีดน้ำมันนะครับเพราะว่า ก็ออกแบบให้มันหมุนได้นะครับนี่มันไม่ได้ใช้งานมันนาน คือสนิมติดตายนะครับ ก็ลองทำการหยอดน้ำมันแล้วก็หมุนๆนะครับ แต่มันคล่องมันลื่นก็เข้าที่เข้าทางก็ยังหมุนได้นะครับนิ่มขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ย จากที่มันแข็งป๊อกนะครับ ติดตายติดสนิมนะครับ ลองหาอะไรหยอดๆครับ หยอดสารละลื่นนะครับก็กลับมาใช้งานได้ดี เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราก็เป็นเหลี่ยมแล้วครับไม่เป็นวงกลมแล้วนะครับ แต่ก็พอใช้งานได้นะครับไม่ถึง 100% ก็อาจจะ 70% ก็ยังดีนะครับ นี่นะครับการซ่อมพัดลม เหมือนง่ายนะครับที่จริงมันไม่ง่ายนะครับ แค่เราจะเปลี่ยน ตัวนี้นะครับเนี่ย ต้องถอดนะครับถอดหรือสายหรืออะไรนะครับเนี่ยแล้วสายที่โยงเข้าไปข้างในเนี่ยนะครับเนี่ย ถอดประกอบออกมานะครับเนี่ย เหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายนะครับ แค่บูทตัวนี้หลวมเฉยๆนะครับเนี่ย กับแกนตัวนี้สึกนะครับเนี่ย ก็ดูเอานะครับบางเคสก็สึกทั้งหน้าทั้งหลังบางเคสก็สึกแค่ด้านหลังนะครับก็ ต้องถอดดูหน้างานจริงนะครับมันจะไม่ใช่ว่าแค่หยดน้ำมันนะครับแค่หยดน้ำมันนะครับหยดแป๊บเดียวหมุนแป๊บเดียวก็ฝืดเสียจิ้มไหม้ขาดอีกครับเนี่ยมัน เหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายนะครับเพราะว่าเส้นมันเป็นเส้นเล็กๆครับลวดนะครับเคลือบน้ำยาไว้นะครับต้องระมัดระวังขาดนิดเดียวนะครับไปหมดเลยนะครับ นี่นะครับตัวนี้จะเป็นแหวนซับน้ำมันครับหมดสภาพไปกองอยู่รวมกันแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นแผ่น ล็อกบูชพวกนี้ครับบูชก็จะมีหน้าตารูปร่างแตกต่างกันไปนะครับแล้วแต่ บริษัทโรงงานที่ออกแบบมานะครับเนี่ย ตัวนี้ก็ออกแบบหน้าตารูปร่างอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะ หา แหวนซับน้ำมันแล้วก็แผ่น ล็อกบูชตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับก็เปลี่ยนบูชใหม่ นี่นะครับตัวที่มันแตกนะครับ เราก็ใส่ตัวใหม่ไปแล้วนะครับอันนี้ผมไม่มีแหวนสักหลาดครับไม่มีแหวนซับน้ำมันนะครับเพราะว่าใส่ไปนานๆไปมันจะเปื่อยยุ่ยนะครับก็เลย ไม่มีก็เลยเดี๋ยวจะใส่จาระบีสมัยก่อนเราใส่ ขี้ผึ้งครับขี้ผึ้งเวลามันร้อนๆมันก็จะละลายนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็เปลี่ยนเป็นพวก บูทน้ำมันนะครับแหวนซับน้ำมันต่างๆนะครับ นี่นะครับถ้ามันหมุน อิสระแล้วนะครับแล้วมันยังโยกขึ้นลงได้นะครับก็หาแหวนพวกนี้นะครับรองความหนาที่เหมาะสมถูกต้องนะครับมันก็จะเป็นการหมุนอิสระที่แบบ ไม่ฝืดนะครับ ไม่ฝืดแล้วก็หมุนทำงานได้ดีนะครับเนี่ย ครับสำหรับตอนนี้ก็ต่อสายต่ออะไรเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เรียบร้อยครับแน่นนะครับแน่นจะลื่นนะครับ การถอยหน้าเดินหลังนะครับตรงนี้ รองแหวนให้พอดีนะครับให้ rotor อยู่ตรงกลาง stator นะครับก็จะ ได้ศูนย์กลาง center อย่างดีนะครับแล้วก็หมุนฟรี แล้วก็ไม่กึกไม่กักนะครับ อิสระ ลองเสียบเปิด ก่อนนะครับแล้วค่อยประกอบชุดใหญ่ลงไปนะครับจะได้ไม่ต้องรื้อหลายรอบ มันเหนื่อยนะครับถ้ารื้อหลายรอบเอาทีเดียวให้จบความละเอียดอ่อน นะครับ ใส่เข้าไปใส่น็อตครบ นี่นะครับพัดลม hatari รุ่นนี้นะครับก็จะ เป็นฐานเหล็กครับด้านล่างตรงนี้น่าจะ น็อตหายไม่ครบครับต้องใช้บ่อยๆนะครับเนี่ยใช้บ่อยๆถ้าไม่ใช้มันจะติดตายขึ้นสนิมอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ต้องหยอดน้ำมันใส่จาระบีแล้ว ใช้งานบ่อยๆกลิ้งบ่อยๆนะครับเนี่ยงั้นติดตายแน่นอนนะครับ จบประกอบด้านล่างน็อตไม่ครบใส่ตามเท่าที่มีนะครับที่มานะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะเร่งเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามนะครับเนี่ยเกียร์สามนะครับ นี่เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สามครับ สบายครับ โอเคนะครับ อันนี้เฟือง สายชุดนี้นะครับรูดนะครับแล้วก็เฟืองไม่ค่อยดีนะครับต้องเปลี่ยนยกชุดนะครับ เปลี่ยนยกชุดก็ไม่กี่บาทนะครับมีขายนะครับอันนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับเอาแค่มันเปิดลมพัด เบอร์หนึ่งเบอร์สองได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็แน่นแล้วครับเนี่ยใช้งานได้ดีนะครับ อันนี้เราซ่อมกันข้างในเลยครับ ก็มาแบบนี้ครับ พัดลม ลูกค้าเอามาซ่อมแบบนี้นะครับแล้วเหลือแค่ฝาครอบนะครับเรายังไม่ได้ปิดนะครับ เนี่ยพัดลมเก่าเก่ามากเลยนะครับเนี่ยอันนี้เราใช้ปืนลมยิงทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ก็ เหลือแค่ปิดฝาครอบตัวนี้ก็ใช้งานได้เลยน็อตตัวเดียวนะครับตัวนี้ นี่นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ส่งงานนะครับ พอดีลูกค้าเอามาฝาครอบด้านหน้าไม่มีครับเราก็ประกอบ เท่าที่เอามานะครับเนี่ย เสร็จครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ